ครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับรวยเลือกได้พักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy Coin โทร 02 975 5858
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
พบกับช่วงรวยพลิกฟ้ากับผมอาสาศรีหาครับ
และดิฉันสรัณฐาหัสศิริหาค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ Joy and Coin ก็มาพร้อมกับหนึ่งความสำเร็จค่ะ เรียกได้ว่าปัจจุบันนะคะ ท่านผู้นี้ก็ได้ดำรงตำแหน่ง President Manager Twin ค่ะ แล้วเขานะคะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปพบกับเขากันเลยค่ะ ขอต้อนรับค่ะ คุณจารุวรรณคงเดชค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณจารุวรรณครับก่อนอื่นนะครับผมขอถามหน่อยย้อนไปในอดีตนะครับก่อนที่จะมารู้จักจอยแอนคอยนะครับเรื่องราวชีวิตเป็นยังไงและทำอะไรมาก่อนครับ
ค่ะ คือเรียกว่าจากเด็กนักเรียนที่จบปริญญาโท
อืม
ค่ะ
นะ ในด้านคอมพิวเตอร์
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีคุณแม่มาเปิดใจในเรื่องราวของปัญหาสุขภาพ
อื
อืม
ม
ซึ่งคุณแม่ก็อยู่ในธุรกิจตรงนี้เพราะสุขภาพที่ไม่ดี
ค่ะ
และมา
อืม
คือเริ่มต้นจากสุขภาพว่างั้นเถอะ
เจอยาที่ดี ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเรียนจบปริญญาโทด้วยทำไมปกติคนเรียนจบปริญญาโทเนี่ยเขาก็จะเลือกไปทำ
ค่ะ
หางานดีๆทำมา
ธุรกิจอย่างอื่นหางานอย่าง
หางานประจำออฟฟิศใช่ไหมครับ
เราไม่ เป็นงานประจำแต่ทำไมคุณจารุวรรณถึงเลือกที่จะทำในธุรกิจขายตรงคะ
ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยทำงานประจำนะคะ
ค่ะ
เคยทำงานประจำมาได้เกือบ3 หรือ 4 ปี เพราะว่าเป็นทั้งลูกจ้างในลักษณะของธุรกิจ
อืม ครับ
ค่ะ
ทั่วไปก่อน แล้วก็มาเป็นลูกจ้างขององค์การของรัฐ หรือที่เรียกว่าข้าราชการ
อืม
เป็น
ค่ะ
อืม
ข้าราชการด้วยแต่ก็เลือกที่จะไม่เป็น
ค่ะ ไม่ต่อชีวิตในเส้นทางตรงนั้นต่อไปค่ะเลือกที่จะมาเดินเส้นทางตรงนี้จากคำที่คุณแม่เชิญชวนให้
อืม
คือ
เปิดใจ
คุณแม่เนี่ยเป็นคน
ใช่นี่แหละค่ะ
เจอก่อนเลยคนแรก
ใช่เลยค่ะ
แล้วตอนแรกเนี่ยพอคุณแม่ชวนอ่ะผมไม่รู้หรอกว่าเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ความรู้สึกตัวเองเป็นยังไงบ้างตอนนั้นที่แบบฟัง
อืม
เป็น
แล้วครั้งแรกเลย
คือเรียกว่าไม่เชื่อเลยอ่ะ
ไม่สนใจด้วย
ไม่เชื่อไม่สนใจไม่อยากจะมาอยู่ตรงนี้ไม่อยากจะทำ
อืม
หรือแม้แต่ตอนนั้น บอกตัวเองว่าถ้าทำก็จะทำเล่นๆ
อืม
แค่ปีหรือ2
อืม
ปี
พอ
บอกตัว
มีงานประจำอยู่แล้ว
อะไรอย่างนั้น
แล้วใช้เวลานานไหมคะกว่าที่เราจะเปิดใจแล้วเริ่มลงมือทำในแบบอย่างเต็มที่อะ
อ๋อ
นานไหมก็ระยะเวลาแบบ2
ค่ะ
ปีค่ะที่ทำร่วมกับงานประจำ
อืม
จากการที่คุณแม่พยายามผลักและดันและเป็นแบบอย่างของการทำงานตรงนี้
อืม ค่ะ
ให้เราเห็นภาพว่าวันนี้ธุรกิจที่นี่เนี่ยมันใช่
อืม
สินค้าดีจริง
ค่ะ
ผู้คนรอบข้างไม่ใช่เฉพาะเรา
อืม
แล้วก็ครอบครัวเราที่ประทับใจในเรื่องราวของบริษัทจอยแอนคอยยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิงแต่คนทั่วไปมากมายที่บอกว่าใช่
ค่ะ ค่ะ
อืม
นั่นแหละค่ะ
อืมคือไม่ใช่เฉพาะแต่คุณแม่
คือ
ใช่
แต่เรามองจากเสียงรอบข้างด้วย
ใช่ด้วยอ่ะ
อ่ะแล้วนับตั้งแต่วันนั้นมาค่ะใช้เวลานานไหมคะกว่าคุณจารุวรรณเนี่ยจะประสบความสำเร็จใน step แรกก่อนเลย
2 ปีค่ะ
2 ปี
ค่ะ
อืม
พอเริ่มเปิดใจเชื่อก็ทำต่อเนื่องก็2 ปีก็ขึ้นตำแหน่ง manager
อืม
คือทำนี่คือทำยังไงคือไปชวนคนอื่นมาหรือว่าไปยังไงมีวิธียังไงครับ
คือเริ่มต้นต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นยังคงทำกับงานร่วมด้วยกับงานประจำ
คือจะมัน
คือยังไม่ได้ทำเต็มที่
ยังไม่ได้ทำเต็มที่
เป็นพาร์ทไทม์อ
อ่า
แล้วก็เป็นพาร์ทไทม์แล้วก็พยายามหาเวลาที่จะไปอบรมเรียนรู้แล้วก็เอาความ
ยู่ อ่าครับ อืม
อืม
รู้ที่ได้แล้วก็สิ่งที่คุณแม่มีก็คือในเรื่องราวของทรัพยากรบุคคล
อืม
ค่ะ
เราก็เอาในสิ่งที่เราเรียนรู้จากห้องประชุมการอบรมคอร์สต่างๆไปบอกไปเล่าแล้วก็บอกถึงสิ่งที่เราประทับใจว่าเราได้อะไรกับบริษัทนี้ทั้งเรื่องสุขภาพแล้วก็ที่สำคัญตอนนั้นเริ่มมีรายได้ยอมรับว่า
อืม
อืม
นี่คือจุดจูงใจอย่างมากที่ทำให้ตัดสินใจว่าถ้าเทียบกับที่เราทำงานประจำแล้ว
ได้เยอะกว่าไหมคะ
ครั้งครั้งแรกครั้งแรกเนี่ยได้เท่าไหร่แล้วมันมายังไงนะครับ
ได้เยอะกว่า คือได้เท่าไหร่คือตอนแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าเพราะคุณแม่มีรหัสสมาชิกกับบริษัท
อืม อืม ครับ
ดังนั้นสิ่งที่เห็นจากรายได้คุณแม่เนี่ย เป็นรายวันกับธุรกิจจอยแอนคอย
อืม
วันละ 20,000ก็ได้อะ
อืม อ
อืมื
ตอนนั้นพอเห็นวันละ
ม
20,000 ก็ตาโต
เออ
แล้วจากเทคนิคของคุณแม่เนี่ยท่านเป็นคนที่ค่อนข้างจะบอกเลยว่าคือเจ้าเล่ห์นิดนึงคือให้ลูกเนี่ยไปปรับบัญชีธนาคาร
เออเออ
เลยเห็นรายได้ว่ามีรายได้เป็นราย
อืม
อ่
วันจริง
คือ คือทำให้ลูก
า
ๆใช่
เห็นแต่โดยที่ตัวเองทำแต่ให้ลูกมาเห็นนะว่าฉันได้จริงๆ
ใช่
อืม
ใช่
ไม่ได้ว่าแบบฉันมาพูดมั่วๆอะไรอย่างนี้แต่นี่ว่าขนาดว่าทำเป็นพาร์ทไทม์นะคะยังใช้เวลาแค่2
ถูกต้องอ่ะ
ปีก็ได้
อืม
ค่ะ
ขึ้นตำแหน่งแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ถามว่าถ้าเป็นท่านอื่นเนี่ยทำเต็มๆ2 ปีอยู่เชื่อได้ว่าไม่ถึงแน่นอน
ไม่ถึงอ่ะ
อืม
ไม่ถึงตอนนี้ก็เห็นภาพหลายๆคนใน
อืม
ทีมงานหรือองค์กรของทีมงาน sideline ต่างๆที่เขาสามารถประสบความสำเร็จโดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่2
ค่ะ
ปี
อืม
นะก็เลยยิ่งเพิ่มความมั่นใจว่าธุรกิจเนี้ย
อืม
คือถ้ เทียบกับปริญญาที่ได้หรือถ้า
อืม
ค่ะ
ไปทำอาชีพที่
ยังไม่ได้ขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เงินเดือนยังไม่ได้เลยเนาะถ้าเป็นปริญญาโทนะคะแต่ถามนิดนึงค่ะว่าแล้วปัจจุบันเนี่ยดำรงอยู่ในตำแหน่ง
ไม่ได้แน่นอนค่ะ ใช่ค่ะ
President เนี่ยใช้เวลากี่ปีคะ
ก็ถ้านับประมาณตอนนี้ก็6 ปีที่ทำเต็มเวลา
6ปีแล้ว
6ปีเต็มเวลาแต่ว่าแปลว่าอยู่ในครอบครัวจอยแอนคอยมาเกือบ10ปีแล้ว
นะ ใช่ 10 ปีไหม8 ปีค่ะ
8 ปี
8 ปี
ค่ะ
อืม
ทำจริง6ทำเล่นๆ long term อยู่2 แบบเล่นๆเป็น
สอง
อืม
พาร์ทไทม์
แอบถามนิดนึงค่ะปัจจุบันคุณจารุวรรณรายได้ประมาณเท่าไหร่แล้วคะ
อืม
คือหลัก300,000ขึ้นทุกเดือนค่ะ
ทุกเดือน
ทุกเดือนเลยโอ้โห
ค่ะทุกเดือน
ก็คือ ตื่นเช้ามาเนี่ยตังเข้าแล้ว
ใช่ค่ะ
คือเช็คคอมพิวเตอร์ปุ๊บยิ้มยิ้มออกเลยไม่ต้องเหมือนเมื่อก่อนที่
ทุกวัน ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ
ต้องไปทำงานคอยรอเงินเดือนไม่มีอย่างนี้ต่อไป
รอเวลากลับบ้านตื่นเช้าไปทำงานอืม
ใช่ค่ะ จริงค่ะ ใช่ค่ะ
300,000นี่เขาบอกว่ายังมีพวกเงินปันผลต่อเดือนมีเงินไตรมาสมีเงินโบนัสนู่นนี่นั่นอีกเพียบเลยนี่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะปัจจุบันก็คือได้รับแผน Twin ด้วยซึ่งเป็นระดับแรกก็คือ Manager Twin
อืม
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มีความรู้สึกเลยว่ามันเป็นความมั่นคงในชีวิตที่เราตอบได้เลยว่านี่คือสิ่งที่เราค้นหาถ้าเทียบกับปริญญาหรือองค์กรที่ถ้าเราไปทำงานเป็นลักษณะประจำ
อืม ค่ะ
ตรงนี้บอกได้เลยว่าเป็นลักษณะของบำเหน็จบำนาญที่มันได้ชั่วลูกชั่วหลานจริงๆไม่ใช่เฉพาะแค่ชีวิตเรา
อื ม
ทางท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเออถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็ดีสินะ
ค่ะ
แล้ว JNC เนี่ยมันให้อะไรมากมากกว่านอกจากรายได้มันให้อะไรอีกมีให้ปันผลอะไรไหมการท่องเที่ยวหรือการแบบอะไรอีกนะอ่ะฮะ
แน่นอนเนี่ย คือวันนี้คืออยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้สิ่งที่ตัวเองนะมองเคยบอกกับตัวเองเสมอว่าอยากได้งานที่มีความสุขกับงานแล้วมีความมั่นใจได้ว่าถ้าชีวิตนี้เนี่ยฉันจะแก่แล้วเนี่ย
อืม ครับ
ค่ะ
ฉันก็ยังอยู่กับตรงนี้ได้
อืม
งานตรงนี้จะต้องตอบโจทย์ชีวิตอิสรภาพทางเวลาแล้วก็การเงินแล้วที่สำคัญความสุขในครอบครัว
อ
อืม
นี่คือืสิ่งที่บอกได้เลยว่าพอยืนมาจนถึงณเวลานี้แล้วก็นี่คือที่ที่จอยแอนคอยให้ได้
ม
อืม
อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะแล้วปัจจุบันค่ะคุณจารุวรรณคะนอกจากว่าคุณจารุวรรณนะคะจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในบริษัทจอยคอยแล้วเนี่ยแล้วได้ถามถึงในตัวของคุณแม่บ้างดีกว่าผู้แนะนำ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตอนนี้ท่านเป็นยังไงบ้างคะ
คือเรียกได้ว่ามีความสุขค่ะสุขภาพแข็งแรงมีเงินเข้าทุกวันค่ะคือมันเหมือนกับว่าอะไรนะคือถ้าเรียกว่าคนทั่วไปก็บอกว่าถูกหวยแต่
อืม ถูก
จอยแอนคอยถูกหวยทุกวันค่ะ
อืม
คือถูกหวยเนี่ย
เราไม่ใช่เป็นครอบครัว
ไม่ได้ทุกงวดนะ
เออ
ที่ถูกหวยนะแต่ว่าไม่ได้เป็นคนเล่นหวยแต่ว่าคือชาวบ้านอ่ะเขาบอกว่าจะมีอะไรที่ได้มากแบบนี้ที่นี่เราบอ
อืม
อืม
กว่าได้ทุกวันจริงๆ
คือถูกหวยในครั้งเดียวจบอาจจะสองตัวอาจจะแบบนิดๆหน่อยๆหลักหมื่นก็ดีใจแ
<laughs> จบ ใช่ ใช่ ใช่
อืม
ต่อันนี้มันหมื่นทุกวันไง
หมื่นทุกวันแล้วที่สำคัญไม่เสี่ยงไม่ต้องลงทุน
ไม่ อืม
ไม่ต้องลงทุนแล้วและที่สำคัญครอบครัวก็มีความสุขมีการท่องเที่ยว
อืม
ซึ่งนี่ก็จะมีโอกาสไปเที่ยวตุรกี
โอ้โห
อืม
นะ
work
ได้ไปตุรกีด้วยกันด้วยถามนิดนึงค่ะว่าปัจจุบันนะคะตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ในครอบครัวจอยคอยเนี่ยซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรบ้างหรือยังคะตอนนี้
ค่ะ อืม ก็ ตอนนี้มีบ้านที่เป็นชื่อของตัวเองแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เริ่มไปซื้ออีกหลังหนึ่งที่จังหวัดสุราษฎร์ซึ่งสามีนะ
อืม อืม
ก็ให้สามีอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์เพราะท่านเป็นข้าราชการที่ไม่ต้องย้ายไปย้ายมานะก็จะ
อืม
อืม
มีบ้านเป็นของตัวเอง
คือตอนนี้อยู่สุราษฎร์ประจำอยู่บ้านอยู่สุราษฎร์อยู่
พังงาค่ะ
อยู่พังงาแต่ว่า
พังงา
บ้านตัวเองอยู่พังงาสามีอยู่ที่สุ
สามีทำงานสุราษฎร์
อ๋อ
ราษฎร์แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวต้องแถมอีกเรื่องค่ะคุณใหม่ต้องนอกเรื่องนิดนึง
ผมอยาก อ่า อ่าว่าครับ
คือตอนนี้เนี่ยคือคุยกับทางคุณแม่แล้วก็ทีมงานคืออยากมีอาคารพาณิชย์ที่จะซื้อเพื่อร่วมกับ
อืม อืม ครับ
Joy and Coin 3 คูหา
อื
โอ้โห
ไม่ต่ำกว่า 12 ล้าน
ม โอ้โหคือไม่ได้เป็นสมาชิกอย่างเดียวแต่จะร่วมเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกันเลย
ค่ะ ใช่ ใช่
งั้นผมถามหน่อยแล้วกัน
ค่ะ
ทำไมถึงลงกล้าลงทุนกับจอยคอยคุณมองเห็นอนาคตเป็นยังไงดีกว่าทำไมถึงมั่นใจตรงนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้าน
มันคิดว่ามั่นใจมากว่าสิ่งที่เราทำวันนี้เนี่ยคือจะเป็นเครื่องมือไม่ใช่เฉพาะกับตัวเองนะวันนี้
อ่า อืม
ดีใจกับความสำเร็จที่มาอยู่ตรงจุดที่ได้ในตำแหน่ง President แผนรายวันแต่แน่นอนอ่ะมองเห็นองค์กรใต้ล่าง ที่ความสำเร็จตรงนี้แน่นอนมันไม่ได้มาด้วยง่ายๆแต่วันนี้ประธานดร.สมชายท่านมีความคิดที่มองไกลนะกับการมีห้างขายตรง Modern Trade แสนล้านแล้ววันนี้อ่ะจอยแอนคอยสำหรับพังงาเนี่ยเป็นจังหวัดเล็กๆนะซึ่งปัจจุบันมีแค่1คูหา
อืม
อืม
อยากให้เรามีเครื่องมือที่มันเป็นภาพ
อืม
ก็เลยอยากได้สัก3 คูหา
อื
แม่จัดเต็ม
<laughs> แต่
ม
เลย
ถ้ารอท่านประธานอย่างเดียวซึ่งได้ฟังวิสัยทัศน์ท่านบ่อยๆว่าถ้ารอทางบริษัทอย่างเดียวซึ่งทุกจังหวัดก็คงไม่สามารถทำให้ได้พร้อมๆกันได้ก็เลยอยากจะร่วมทุนตรงนี้ว่าถ้าเรามีสัก3คูหา
อืม อืม
คงจะเป็นเครื่องมือที่ไม่ใช่เฉพาะครอบครัวคงเดชแต่เป็นสำหรับสมาชิกจอยแอนคอยทุกๆคน
อืมทุกๆคน
นะคะ
อืม
แล้วนอกจากเราสำเร็จแล้วเนี่ยลูกทีมของเราเขาต้องสำเร็จไปพร้อมกับเราด้วยไหม
ใช่ ใช่ค่ะนี่คือความปรารถนาสูงสุดนะคืออยากให้ทีมงานทุกคนประสบความสำเร็จไปด้วยกันแล้วใช้เครื่องมือที่ท่านดร.สมชายคิดแล้วก็ที่ JNC มีให้
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นห้างหรือเทคโนโลยีออนไลน์
ครับ
นะตรงเนี้ยดิฉันเองก็ได้ใช้แล้วก็คือเปิด
อืม
e-wallet กับบริษัทแล้วด้วย
อืม
อืม
นะก็เห็นว่า
แล้วมาสะดวกสบายไหมครับ
สะดวกสบายมากค่ะ
ครับ
จะทำงานที่ไหนก็ได้แม้แต่วันนี้ค่ะไม่จำเป็นต้องเข้าออฟฟิศไม่จำเป็น
อืม
ค่ะ
ต้องเข้าสาขาเราก็ทำงานได้
อืม
รับเงินเข้ากระเป๋าได้สบายๆเลย
ทุกวัน
ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปนั่งเป็นลูกน้องใครด้วยเป็นนายตัวเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็รับเงินเข้ากระเป๋าตัวเองที่สำคัญนะคะมรดกยังสามารถตกไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้อีก
<laughs> ใช่ค่ะ
อืม
ด้วย
ค่ะ
ค่ะวันนี้อยากจะให้คุณจารุวรรณนะคะได้ฝากกับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการของเราอยู่นะคะแล้วก็สนใจอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวจอยแอนคอยของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะก็อยากฝากไว้สำหรับ หลายๆท่านที่กำลังมองหาความมั่นคงในอาชีพนะแล้วก็หรือธุรกิจที่เป็นไปได้นะสำหรับคนรุ่นใหม่นะตัวดิฉันเองก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ที่ได้รับมรดกจากคุณแม่ แต่เห็นแล้วก็ได้รับมันมาแล้วว่านี่คือสิ่งที่ใช่เลยไม่เปลี่ยนใจจาก JNC ไปยึดอาชีพเดิมๆที่ตัวเองมีความรู้อยู่นะ
อืม
ตั้งใจทำกับตรงนี้และมั่นใจได้ว่าจะอยู่ตรงนี้ตลอดไปนะแล้วก็พร้อมที่จะเป็นผู้นำหรือว่า ผู้ร่วมงานสำหรับหลายๆท่านที่กำลังต้องการนะ คำแนะนำหรือคำปรึกษาในการทำธุรกิจ JNC ตรงนี้นะดิฉันเป็นคนหนึ่งที่อยากจะให้คำแนะนำทุกท่านไปสู่เศรษฐีนะในอนาคตร่วมกันกับ Joy and Coin นะเป็นเศรษฐีหลักล้านทุกเดือนเนี่ย
โอ้โ
ค่ะ
นะ
ค่ะนี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างของความสำเร็จนะคะคุณผู้ชม
ห
ค่ะ
ที่วันนี้เราได้นำมาให้คุณผู้ชมได้สัมภาษณ์และก็ชมกันเลย
ค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนเนี่ยต้องขอขอบคุณคุณจารุวรรณเป็นอย่างมากนะคะที่มาร่วมพูดคุยและความรู้กับเราในวันนี้
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เอาเลยค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงต่อไปนะคะเราจะไปพบกับช่วงรวยเลือกได้กับจอยมาร์ทค่ะ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพร